เย็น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 
น่ารัก
ไปแล้วนะ
ป๊าป๊าไปแล้ว
ป๊าไปแล้วนะ มาเร็ว
เจลเจล
มา เร็ว
เอาบอลเก็บก่อนเลย
นี่นะ
ยีรับนะ
นี่นะ
รับรับมาได้ไหม
ตัวดิ เร็ว
เอาปลืด
เร็ว
ต้องเอาบอลได้ยี
นี่นะ
ยีรับไม่ได้นะ
เร็ว
เฮียจะเอาบอลเฮียจะเอาบอล
โอ้เอา มาแล้ว อ่ะ
เร็ว
หันมาหามามาสิ
ดูขนสิเนี่ยข้างหลัง
ไปทำยังไงล่ะอ่ะคุณดาไป
เต็มเลย
โอ้โห
เก่งจังเลยเก่ง
หน้ามันคงอยากนอนอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยดูไม่ค่อยสดชื่นหน่อย
เล่นน้ำสิ่งนี้แหละหน้าอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่มันเป็นก่อนมันแบบ
เดี๋ยวคืนนี้หลับสนิท
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็ปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
โอ้
มาหนึ่งสอง
ไม่ปล่อยให้ยืนเลยนะ
อื
ไม่ปล่อยให้ยืนเลยนะ
ม อืม กลัวยังคงยังกลัวกลัวคลื่นนิดๆอ่ะนะ
มานี่แล้ว
ขอลงมา
โอ้ไปแล้ว โอ้
เร็ว ฮะ มา
เชื่อ
เร็ว
ไปเลย
นี่เร็ว
อ่ะไปเล่นกันลุงเลยไหนลองไปหาลุง
กระดึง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 
ไหนอ่ะป๊าป๊าลองทำมือขอดิ
ป๊าป๊ารับเลยป๊าป๊ารับ
ป๊าป๊าลองทำ
ไปมา
เลย
มือขอดิ
เอาคุณยายมา
ขอขอไปดิไปไปเร็วมามา
มา มา
อันนี้ขอหมวกปลาหมึกมาใส่
ไปเลยมา
แล้วใส่หมวกปลาหมึกมันน่ารัก
หมวกปลาหมึก
เอาหมวกปลาหมึกเอาหมวกปลาหมึก
ดูหัวมันดิโคตรทุยเลย
ไป
เอามาปะโอ้
ดูหัวมันดิ
ดูหัว
อ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ไปหามาม่าหามาม่า
โหดูหัวหัวอะไรมันทุยขนาดนี้ฮะ
ป๊าไม่อยู่ใกล้ๆเลยเดี๋ยวเผื่อเอารูปเอารูปมาถ่ายถ่ายใช่ไหมอ่ะมาถ่ายเนี่ยมาอยู่อย่างนี้เลย
นี่นี่
แล้วเดี๋ยวค่อยมา capture เอา
โอ้โห
เอามองกล้องนะเอาคุณยายมองกล้องหนึ่งสองสาม
ตามคนยายมาละ
มา
เฮ้ยจ๊ะ
เร็ว หนาวเปล่า
ไม่หนาวหรอกตรงนี้มันอุ่น
อ้วนอ้วนอ้วน
ดูหมวกวันนี้เนี่ย
โอ้โหหัวโคตรทุยอ่ะ
ใครเห็นข้างหลังนะโอ้โห
โอ้เนี่ยอะไรวะเนี่ย
เอาอะไรไปอยู่ข้างหลังได้
จะไปกับป๊าป๊าเหรอไปป่ะ ไปป่ะ
ป๊าป๊าทำจมอีกนะ
โอ้มันหลุดมือไว้คว้าหัวมันทิ้งตัวเมื่อกี้
หน้าจุ่มไปเลย อย่า
ไป ไปไปป่ะ
จ้า
มามารับหน่อย
อ๋อ
นางโคตรอ้วนเลย นางอิ่มอิ่ม
อืมอืมอืมอื
ตกลงว่าสระน้ำที่บ้านไม่เล่นใช่ไหม
ม
ต้องมาเล่นจ้างเขาเล่นนี่ใช่ไหม
แต่ว่าที่บ้านไม่มีบันได โอ
เอ้อเมามันนะดูเลย
โอ้ เออโอ้โห
โอ้
โอ้โห
มา
ทำแล้วดิ
อ่าอันนี้ยืนได้เลยนี่ยืนได้แล้วนะครับ
ทำไมมันอ้วนจังวะ
อ้วนตันเลยนะตอนเนี้ยโอ้ย
ยืนได้แล้วนะคร
ตันเพราะข้าวเหนียวหรือเปล่าอะ
ับดุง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 
โอ้ย แรงน่าดูเลย
ว้า อ่ะลงลงลงอีกขั้นหนึ่งลงอีกขั้นหนึ่งลงอีกขั้นหนึ่ง โอ้ยอีกขั้นหนึ่งยืนได้ไหมเนี่ย
ข่าวได้แล้วอกพอดี
โอ้เท่าอกพอดีเลย โอ้
มัดนุกใจเลย โอ้โห
เอาไปหาป๊าป๊าเร็วป๊าป๊ามาแล้ว
มามาว่ายน้ำมา
อ๋อ
คุณขับดำน้ำได้เปล่าอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวจีค่อยๆดุนกันไปดุนกันมาก็ดี อะเอ
ทำไมอยู่ไกลจังมานี่เร็ว
โอ้โห
มาม่ามานี่เร็ว
โอ้โห
เอามาเลย
จับตัว
นี่เราไปตั้งกล้องได้แล้วไปทางนี้ตูนตูนตูน
แล้ว จับตัวแล้ว
สนุกแล้ว
ว้ายคุณยายมาแล้ว
จับตัวแล้ว
มาเร็วมาเร็ว โอ้มีแต่ขนเต็มหลังไปหมด
เออ
อ่ะ
สวัสดีครับ
จับตัวมาที่กะ
ลุงต่ออัดวิดีโอให้นะคะมาครับจะไอ้
จั บตัวแล้ว
ฮะ
อยู่ตรงนี้นะอย่าไป
โอ๊ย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 
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ฮะ
โอ้
โอ้โห
ไอ้ลุงมาแล้ว
ตกใจเปล่า
ไม่เห็นนะ
โอ้ ลุง
เฮ้ยทำไมน้ำตรงนี้มันเย็นเย็นอ่ะ
ว้า
ลุง
บุ้ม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 บุ้
อันลุงลุงลุง
ม อ้วนนั่นใส่หมวกเงี้ย
มา
อ้วนปุ๊บ
นู่นมองกล้องมองกล้อง
มา
จับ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 
มองกล้องมองกล้อง
มา มา
จับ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 
มา มานี้มา
เร็ว
มา
เอามาหาป๊าเลย
มา
ดูหัวดิโหนกเชียว
เนี่ย
มันหลุดมาทีละอันละอันนะ
เดี๋ยวยืนดิ
นี่เลยเนาะ
ยืนดิ
แดดด้วยไงแม่
ยืด เอาไปไหนท้อง
พรุ่งนี้วันเกิดพรุ่งนี้วันเกิด
โอ้วันนี้วันที่ยี่สิบแล้วเหรอไอ้ยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ
วันเกิดวันเกิดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ใช่เหรอ วันนี้ยี่สิบเอ็ดเหรอ ไม่เร็วจัง
วันนี้ยี่สิบเอ็ดแล้ว
เหรอ
พรุ่งนี้ยี่สิบสอง
เร็วจังอะ
ดูดิดูดิ
แป๊บเดียวสิ้นเดือนแล้วเหรอ
เฮ้ยยืนเองแล้วเนี่ย
ตายห่า
อืมอืม
ว้าว โอ้จูเนี่ย
จับอยู่จับอยู่ จับอยู่
อะจอบแล้ว
มาเร็วมาเร็วเปิดแผลตัวได้ เอานี่เปิดแผลตัวได้
เที่ยว มาครับ
อ๋อเห็นนี่
กินนี่กินนี่
โอ้
นี่นี่มามากินนี่กินนี่ กินนี่กินนี่ ไข่ปลาจับใจจับใจ
เดิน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 
จับใจ เอามือน้อยมือน้อ
อยู่มาเนี่ยนะ
ย
มาแล้วลูกมัน
น้อยมือจับ
มาแล้ว
โอ้โอ้ โอ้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 
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหน ไหน
อะเอ๋ อะเอ๋
มือเหี่ยวเท้าเหี่ยวไปแล้ว
เล่นก่อนเพื่อน อะเอ๋
มองมันมองมัน
อ๋อจะไปจะไป
โอ้โห
จะไปมัน
อยู่หนูอ้วน แก้มละอูมเอาผมออก
อ่ะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวลงหน่อยลงหน่อย
อ่า
แก้มอูมเลยเอาผมออก
เอาไว้นะไปนะเอาไว้นะ เอาไว้นะเอาไว้นะอาตีนะตีนะอาตีนะ
เร็ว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  วาย